อยากจะทำฟาร์มสัตว์ปีกแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตรด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Smile Farm นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมือใหม่ที่มีความคิดว่าอยากจะทำฟาร์มสัตว์ปีกนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าเราจะต้องเริ่มจากอะไรนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็อาจจะไม่ได้มาสอนขั้นตอนหรือว่าวิธีการทำนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงบ้างหนึ่ง สอง สามนะครับ แต่ว่าผมจะมาเล่าประสบการณ์นะครับในการทำฟาร์มสัตว์ปีกของ Smile Farm นะครับว่า จุดเริ่มต้นเนี่ยก่อนที่จะไปเป็นฟาร์มสัตว์ปีกนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการเลี้ยงไก่บ้านไก่ไข่นะครับ แล้วก็มีนกกระทานะครับ ซึ่งบอกกันเลยนะครับว่าฟาร์มเราเนี่ยไม่ได้แค่ฟาร์มที่ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเรามีการเลี้ยงนะครับ แล้วก็มีการพัฒนามาเรื่อยนะครับ จนทำให้เรารู้ว่า สำหรับมือใหม่เนี่ยจะต้องเริ่มต้นยังไงนะครับ และต้องขยับขยายไปยังไงเนี่ย ผมคิดว่าประสบการณ์เหล่านี้นะครับ น่าจะพอเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่อยากจะเริ่มทำฟาร์มสัตว์ปีกได้บ้างนะครับ อ่าอันนี้ผมก็อยากจะบอกว่าเราไม่ใช่ฟาร์มที่ใหญ่ไม่ใช่จะมาสอนนะครับ เราแค่อยากจะมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนฟังครับว่า Smile Farm เนี่ยเราเริ่มยังไงเราทำยังไงนะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นก่อนที่เราจะมาทำฟาร์มสัตว์ปีกเนี่ยเราผ่านอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เราเนี่ยไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเกษตรเลยนะครับ ซึ่งความรู้เรื่องของการเกษตรเนี่ยเราเท่ากับศูนย์เลยนะครับ เราไม่มีเลยนะครับ คือผมกับน้องชายนะครับ ก็คือเราเรียนมาทางสายของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งความรู้ของเกษตรเนี่ยคือไม่มีเลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ใจรักนะครับ ที่อยากจะทำเกษตรนะครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ผมทำเกี่ยวกับพืชนะครับ ก็คือเป็นกสิกรรมเกี่ยวกับการปลูกพืชปลูกอะไรนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราไม่รู้เลยนะว่าจะต้องทำยังไงนะครับ เราก็ลองปลูกผักดูนะครับ ซึ่งก็จะเป็นผักตามกระแสในช่วงนั้นครับก็คือจะเป็นพวก green oak red oak ครับ ก็คือผักสายพันธุ์ต่างประเทศนั่นแหละครับ ที่เรามองว่าราคาสูงครับ เราก็มาปลูกนะครับ ซึ่งตอนแรกที่เราปลูกคือ ก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้คำนึงถึงพื้นที่นะครับ อย่างพื้นที่ที่ Smile Farm อยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะแห้งแล้งนะครับ ดินก็เป็นดินลูกรังเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะสานต่อนะครับในงานของเกษตรตรงนั้นเนี่ย ก็คือเราต้องมีการปรับปรุงดินแล้วก็ คือเราต้องต่อสู้กับธรรมชาตินะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ และในระหว่างนั้นครับเราก็ทำควบคู่กันหลายอย่างนะครับ นอกจากการปลูกพืชแล้วก็จะมีการเลี้ยงกบเลี้ยงปลานะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นการเลี้ยงไก่นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำควบคู่ไปหลายๆอย่างแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าไก่บ้านเนี่ยดูเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดในตอนนั้นนะครับ เพราะว่า คือไก่บ้านเนี่ยเราไม่จำเป็นว่าต้องใช้พื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ เราใช้พื้นที่แค่ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ฤดูกาลในการเลี้ยงเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะครับ คือไก่บ้านเนี่ยเขาสามารถเลี้ยงได้ทุกฤดูกาลเลยนะครับ แล้วก็การขายเนี่ยก็จะขายได้ตลอดทั้งปีนะครับ เราก็มองว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่เน้นมาทางสัตว์ปีกมาทางไก่บ้านแบบนี้นะครับ ซึ่งในไก่บ้านเนี่ยเราเลี้ยงในปริมาณที่ไม่เยอะนะครับ ประมาณสักสิบตัวยี่สิบตัวครับ อันนี้ก็คือจะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ เราเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์แค่สิบตัวยี่สิบตัว แต่หลังจากที่เราเลี้ยงไปแล้วครับ เราก็ได้พบว่าไก่บ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีระบบการจัดการเนี่ย ก็คือจะทำให้การทำงานเนี่ยยากมากเลยนะครับ อย่างเช่นไก่บ้านเนี่ยเวลาเขาฟักไข่เนี่ยเขาจะไม่ฟักไข่พร้อมกันนะครับ เวลาเกิดมาเนี่ยก็จะทำให้มีไก่หลายรุ่นนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรานำไก่ในหลายรุ่นเนี่ยมาเลี้ยงรวมกันนะครับ ก็จะเกิดปัญหาว่าไก่เขาจิกกันนะครับ ซึ่งจะทำให้ระบบการจัดการนี่ยากมากนะครับ และก็หนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นในเรื่องของผลผลิตนะครับ เพราะว่าไก่เนี่ยเวลาเขาไข่ใช่ไหมครับเขาก็ต้องกกไข่นะครับ เพื่อที่จะให้ไก่เนี่ยฟักออกมาเป็นตัวนะครับ ซึ่งจะทำให้เสียเวลาในการฟักตรงนั้นนะครับ แต่เรามีการศึกษาข้อมูลครับจากหลายๆแหล่งนะครับ ก็ได้พบว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะขยายพันธุ์ให้มีปริมาณที่เยอะขึ้นเนี่ย เราต้องใช้เครื่องฟักไข่นะครับ เพราะว่าจะลดเวลาในการกกไข่ของแม่ไก่นะครับแทนที่ไก่เนี่ยไข่ออกมาใช่ไหมครับ แล้วเขาก็จะกกไข่ค่อยออกมาเป็นตัวนะครับ เราก็ตัดขั้นตอนของการกกไข่นะครับ เพราะว่าไก่กกไข่ครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณสามสัปดาห์นะครับ ประมาณยี่สิบเอ็ดวันนะครับ ซึ่งเวลาตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเก็บไข่เขาไปเลยไม่ให้เขาฟักเนี่ย ก็จะทำให้เขาเนี่ยมีรอบของการไข่ที่เพิ่มขึ้นในหนึ่งปีนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลทำให้ผลผลิตของไก่เราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า จากนั้นเราก็ได้ทำการ ทำเครื่องฟักไข่เองนะครับ ตอนนั้นเรายังไม่ได้ซื้อนะครับ ในการทำเครื่องฟักไข่เองของเราเนี่ยก็รู้สึกว่า <laughs> ทำผิดลองผิดลองถูกมาเยอะมากเลยนะครับ จนสุดท้ายนะครับ เราก็ได้รู้สูตรที่ลงตัวนะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับ เพื่อให้ได้เครื่องฟักไข่ที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ฟักไข่ได้เยอะที่สุดนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับ สมายล์ ฟาร์มเองก็มีทำคลิปสอนแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่อยากให้เพื่อนมือใหม่ที่เริ่มต้นนะครับ ไปลองผิดลองถูกเหมือนที่ผมลองนะครับ เพราะว่าการลองผิดลองถูกเนี่ย นอกจากจะเสียเวลาแล้วเนี่ย ยังเสียทุนนะครับในการสร้างนะครับ เพราะว่า การทำฟาร์มเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราลอกเลียนแบบหรือว่าเรานำสูตรสำเร็จของคนที่สำเร็จมาแล้วมาใช้เนี่ย ผมว่าจะทำให้เราเนี่ยลดเวลาลงไปเยอะเลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปสอนแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนที่อยากได้เครื่องฟักไข่นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปได้เลยนะครับ ทางฟาร์มเราก็สอนแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับเครื่องฟักไข่นะครับเอามาต่อกันเลยครับ หลังจากที่เรามีเครื่องฟักไข่แล้วนะครับ ก็เป็นไปตามที่เราคิดนะครับ ก็คือปริมาณของไก่เราเนี่ย หรือว่าการขยายพันธุ์ของเราเนี่ยมีปริมาณที่สูงขึ้นนะครับ เยอะขึ้นนะครับ อ่า นี่คือที่มาที่ไปของการเลี้ยงไก่บ้านที่สมายล์ฟาร์มแล้วนะครับ และในระหว่างที่เราเลี้ยงไก่บ้านนะครับ เราก็มีการเลี้ยงไก่ไข่ด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่พูดไปนะครับ ในหลายคลิปถ้าเกิดว่าเพื่อนติดตามเนี่ย ก็จะพบว่าเราเลี้ยงไก่ไข่แค่สิบตัวนะครับ ก็คือจะเป็นไก่สายพันธุ์ไฮบริดนะครับ จากนั้นเราก็เริ่มที่จะขยายพันธุ์เองนะครับ เพราะว่าเรามีเครื่องฟักไข่อย่างไรบ้างครับ ไก่ไข่เนี่ยเขาจะไม่ฟักไข่เองเหมือนไก่บ้านนะครับ เราก็นำไก่ตัวผู้นะครับมาผสมพันธุ์กับไก่ตัวเมียนะครับที่เราซื้อไว้นะครับ จะเป็นไก่ไข่นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำไข่ของเรานะครับ ไปฟักกับเครื่องฟักไข่ แล้วปริมาณของไก่ไข่ของเราเนี่ยก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหตุผลที่สมายล์ฟาร์มเราขยายพันธุ์ไก่ไข่เองนะครับ เพราะว่า <laughs> ก็จะเป็นในเรื่องของต้นทุนนี่แหละครับ ราคาของไก่ไข่ตัวนึงเนี่ย ซึ่งตัวนี้ก็ราคาประมาณตัวละสองร้อยนะครับหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถขยายพันธุ์เองได้เนี่ย โอ้โห ต้นทุนในอนาคตเราเนี่ยจะสูงมากนะครับ เพราะว่าหลังจากเราเลี้ยงแล้วเนี่ย ไก่ของเราก็จะปลดนะครับ และถ้าปลดแล้วเราก็ต้องซื้อไก่ใหม่เข้ามาเลี้ยงนะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับก็จะทำให้ เราเนี่ยไปพึ่งพาเขาตลอดนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้สมายล์ฟาร์มเนี่ยก็ไม่ต้องพึ่งพากันแล้วนะครับ ก็คือเราจะมีพ่อแม่พันธุ์ของเราเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะเรียกเป็นสายพันธุ์โรดไอแลนด์เรดนะครับ ซึ่งสายพันธุ์นี้เนี่ยเราสามารถขยายพันธุ์เองโดยที่ไม่เพี้ยนนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นสีของไข่ขนาดของไข่ แล้วก็ปริมาณของไข่นะครับ เราก็จะนิ่งครับสม่ำเสมอครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นสายพันธุ์ไฮบริดนะครับ เรามาขยายพันธุ์แบบนี้ครับ ซึ่งอนาคตก็จะเพี้ยนไปเรื่อยนะครับ ก็คือไข่เขาจะสีไม่เหมือนเดิมนะครับ ขนาดก็จะไม่เหมือนเดิม อัตราการไข่จากที่เคยโดดก็อาจจะไม่โดดครับ ถ้าเกิดว่าเราทับแล้วก็ขยายพันธุ์ไปในหลายรุ่นนะครับ อ่า ตอนนี้สมายล์ฟาร์มก็เลยเลี้ยงแค่สายพันธุ์โรดไอแลนด์เรดสายพันธุ์เดียวนะครับ และนี่ก็คือที่มาที่ไปนะครับของการเลี้ยงไก่บ้านแล้วก็ไก่ไข่ของสมายล์ฟาร์มนะครับ ว่าเราเริ่มยังไงนะครับ และหนึ่งในนั้นนะครับ ก็คือปัจจุบันนี้นะครับที่เราเลี้ยงเสริมขึ้นมาก็คือจะเป็นนกกระทานะครับ ซึ่งนกกระทาเนี่ย แรกเริ่มเดิมทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเลี้ยงใหญ่โตหรือว่าไม่ได้เลี้ยงเยอะนะครับ คือครั้งแรกเนี่ยเราไปเห็นพี่คนหนึ่งนะครับ เขาเลี้ยงนกกระทาไข่นะครับ แล้วเขาบอกว่ามีนกกระทาเนื้อด้วยนะครับ เขาบอกว่าสามารถกินได้นะอร่อยนะเขาบอกอย่างนี้ครับ ผมก็เลยไหนเอามาลองดูซินะครับ ก็เลยมาลองกินดูนะครับ ซึ่งหลังจากลองแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทำไมอร่อยจัง รู้สึกว่าอร่อยจังในใจนะครับ ก็เลยบอกว่าพี่ ผมผมซื้ออีกหน่อย ก็เลยไปซื้อเขามากินอีกนะครับ แล้วคราวนี้ หมดนะครับ ของเขาก็หมดนะครับ หมายถึงว่าเอ๊ะความต้องการของเราเนี่ย ก็อยากจะกินนะครับ แต่ว่าไม่ไม่มีของที่จะกินก็เลยแบบ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ลองขยายพันธุ์เองล่ะ เพราะว่าเรามีเครื่องฟักไข่อยู่แล้วนะครับ สมายล์ ฟาร์มก็เลยสั่งไข่เชื้อนะครับ จากทางออนไลน์นี่นะครับ สั่งไข่เชื้อมาเพื่อที่มาฟักนะครับ จุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะกินเนื้อของนกกระทาเลยครับ อันนี้คือเริ่มต้นอย่างนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราฟักออกมาแล้วครับ เราก็ได้นกกระทามาจำนวนหนึ่งนะครับ ตัวเมียเนี่ยเราก็จับขึ้นกรงครับ เพื่อเป็นนกกระทาไข่นะครับ เราก็จะกินไข่นะครับ แล้วก็นกกระทาเนื้อเนี่ยเราก็มากินเองในครอบครัวนะครับ แล้วก็มีแบ่งให้เพื่อนบ้านนะครับ ช่วงแรก พอเขากินแล้วเขาก็ติดใจนะครับ ติดใจว่าเอ๊ะทำไมอร่อยจัง ก็เลยสั่งเรามาเพิ่มครับว่ามีนกกระทาอีกไหม แล้วคราวนี้นะครับ หมดนะครับ ที่ฟาร์มเราก็หมดเหมือนกันนะครับ เราก็เลยไปสั่งไข่เชื้อมาอีกนะครับ ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นว่าทำไมนกกระทาของเราถึงเลี้ยงนะครับ เพราะว่าความต้องการของนกกระทาเนื้อในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าสมายล์ ฟาร์มเนี่ยต้องไปซื้อไข่เชื้อเข้ามาตลอดครับ ก็เลยมีความคิดว่า ทำไมเราไม่มีไข่เชื้อเองก็คือทำไมเราไม่มีพ่อแม่พันธุ์เองนั่นเองนะครับ เราก็เลยไปซื้อพ่อแม่พันธุ์เข้ามานะครับ เพื่อที่จะมาทำเป็นไข่เชื้อนะครับ แล้วก็ฟักขยายพันธุ์เองนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดนะครับ หลังจากที่เรามีพ่อแม่พันธุ์แล้วนะครับ ก็ทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยลดต่ำลงมาเยอะเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปซื้อไข่เชื้อเข้ามาเนี่ย ราคาต่อฟองก็ค่อนข้างที่สูงนิดนึงครับ ถ้าเทียบกับการที่เรามีพ่อแม่พันธุ์เองนะครับ อ่า หลังจากที่เรามีพ่อแม่พันธุ์แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เก็บไข่เชื้อเข้าไปฟักนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งปัจจุบันครับช่องทางการจำหน่ายของนกกระทาเราเนี่ย ก็จะมีทั้งนกกระทาสาวแล้วก็นกกระทาเนื้อนะครับ นกกระทาเนื้อเนี่ยก็จะมีช่องทางการจัดจำหน่ายก็คือจะเป็นในหน้าฟาร์มนะครับ ก็จะมีแถวหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือในตำบลที่เราอยู่นะครับ ก็คือเราจะเป็นฟาร์มนกกระทาที่จะเรียกว่าใหญ่ที่สุดก็ได้นะครับ เพราะว่ามีที่เดียวนะครับ ซึ่งคนในตำบลเนี่ยก็จะมาซื้อนกกระทาที่เรานะครับ อ่า อันนี้คือช่องทางการจัดจำหน่ายที่หนึ่งคือขายหน้าฟาร์มนะครับ ช่องทางที่สองก็คือ คือในบางพื้นที่หรือว่าในบางหมู่บ้านเนี่ย ที่เขาไม่สามารถสะดวกมาหาเรานะครับ เราก็จะทำกรงนะครับทำเป็นกรงแล้วก็นำนกกระทาตัวเป็นของเราเนี่ยไปใส่กรงแล้วก็ฝากแม่ค้าขายนะครับ อ่า ซึ่งราคาก็ตามที่เราจะตกลงกันนะครับ ว่าเราจะต้องขายกันยังไงนะครับ ซึ่งแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีราคาที่ต่างกันนะครับ อันนี้คือช่องทางที่สองครับ แล้วก็ช่องทางที่สามก็คือ เราจะทำการ ชำแหละนกนะครับ ก็คือชำแหละแล้วเนี่ยเราจะไปใส่ถุงซีลสูญญากาศนะครับ แล้วเราก็จะฝากตามร้านค้านะครับ ที่มีตู้แช่นะครับ อ่า จะเป็นตู้แช่สำหรับขายอาหารสดนี่นะครับ เราก็ไปฝากเขาวางขายนะครับ แล้วก็จะมีตามถังน้ำแข็งครับ ในหมู่บ้านที่ไม่มีตู้แช่เนี่ย เราก็ฝากเขาวางในถังน้ำแข็งได้นะครับ อ่าอันนี้คือในส่วนของนกกระทาเนื้อนะครับช่องทางการจัดจำหน่ายเราก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนนกกระทาสาวนะครับเราก็จะมีการจัดจำหน่ายก็คือจะเป็นเพื่อนบ้านนะครับก็คือในหมู่บ้านละแวกใกล้ๆเคียงเรานะครับที่เขามีความต้องการอยากจะเลี้ยงนกกระทาเพื่อกินไข่เนี่ยเขาก็มารับนกสาวเรานะครับและเราก็จะมีการแบ่งทางออนไลน์บ้างนะครับส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือที่มาที่ไปของการเลี้ยงนกกระทาที่ Smile Farm แล้วนะครับ โอเคครับผมและนี่ก็คือการเริ่มต้นทำฟาร์มสัตว์ปีกที่ Smile Farm นะครับเพื่อนๆก็ได้รู้แล้วนะครับว่า Smile Farm เนี่ยมีการเลี้ยงไก่บ้านเนี่ยเริ่มต้นยังไงเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยเริ่มต้นเพราะอะไรนะครับแล้วก็เลี้ยงนกกระทาเนี่ยจุดเริ่มต้นมาจากไหนนะครับแล้วก็เรามีวิธีการขยายพันธุ์ยังไงนะครับเพื่อนๆก็ได้รู้แล้วนะครับ ถ้าอยากให้ผมสรุปเป็นหัวข้อนะครับผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆที่กำลังคิดว่าอยากจะทำฟาร์มสัตว์ปีกนะครับ ผมว่าการทำฟาร์มสัตว์ปีกเนี่ย พื้นที่ไหนก็สามารถจัดทำได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการพื้นที่เยอะนะครับอย่างสมมติว่าถ้าเราปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกป่าเนี่ยต้องใช้พื้นที่ปริมาณที่เยอะนะครับเพื่อที่จะทำตรงนั้นได้นะครับแต่ว่าในฟาร์มสัตว์ปีกเนี่ยเราอาจจะทำเป็นโรงเรือนเล็กๆก่อนก็ได้นะครับสำหรับการเริ่มต้นนะครับ และค่อยขยับขยายไปในอนาคตนะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่งก็คือเราดูทำเลว่าเราเหมาะกับการทำฟาร์มสัตว์ปีกไหมนะครับและเรื่องที่สองก็คือจะเป็นในเรื่องของการตลาดนะครับ ในการทำฟาร์มสัตว์ปีกเนี่ยไม่ใช่ว่าเราสามารถผลิตได้แล้วเราผลิตมาในปริมาณเยอะๆเลยนะครับอันนั้นผมไม่แนะนำนะครับ เพื่อนๆลองดูที่ว่าแถวพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยในหมู่บ้านของเราตำบลของเราอำเภอของเราเนี่ยมีใครทำฟาร์มสัตว์ปีกบ้างไหมนะครับ เราอาจจะมีการไป ดูแถวตลาดสดนะครับหรือว่าตามพ่อค้าต่างๆเนี่ยเขามีการรับซื้อไหมนะครับคือเราต้องเสาะหาข้อมูลในเรื่องของการตลาดไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามาถึงก็ผลิตเยอะๆเลยนะครับแล้วไม่ได้ไปหาการตลาดไว้เนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำครับผมอยากจะแนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ย ลองเริ่มจากปริมาณที่น้อยก่อนนะครับเริ่มจากน้อยๆก่อนแล้วค่อยหาช่องทางการตลาดนะครับเหมือนที่ Smile Farm นะครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราก็ทำทีละน้อยก่อนนะครับเราทำน้อยๆเลยนะครับและหลังจากที่หลายๆหมู่บ้านเขารู้นะครับเราค่อยเพิ่มปริมาณขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้คือแนวทางที่ Smile Farm เราใช้นะครับเพื่อนๆก็สามารถนำวิธีนี้ไปปรับใช้กับเพื่อนๆได้นะครับ และเรื่องที่สามที่ผมอยากจะฝากเพื่อนๆนะครับที่มีความคิดว่าอยากจะทำฟาร์มสัตว์ปีกนะครับ เพื่อให้มีความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนในอนาคตนะครับ ผมคิดว่าเราควรจะ สามารถผลิตได้ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะครับก็คือเราไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่นนะครับก็คือเราสามารถผลิตเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกไก่ลูกนกกระทานะครับเราต้องสามารถผลิตเองได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คือจะเป็นในเรื่องของเครื่องฟักไข่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถมีเครื่องฟักไข่แล้วก็ฟักไข่เองได้เนี่ยอนาคตเนี่ยเราอยากจะผลิตตอนไหนก็ได้นะครับ อย่างสมมติว่าเราไปพึ่งพาเขานะครับอย่างสมมติว่าไก่บ้านเนี่ยเราอยากจะเอามาเลี้ยงสักห้าร้อยตัวนะครับเราสั่งเขามานะครับได้นะครับแต่พอในฤดูเนี้ยช่วงนี้เราอยากจะเลี้ยงเนี่ย เราไปสั่งเขาแต่เขาไม่มีของให้เราอย่างนี้นะครับอันนี้คือจะเป็นข้อจำกัดนะครับเวลาที่เราต้องการเนี่ยแต่ไม่มีนะครับและที่สำคัญก็คือราคาค่อนข้างที่จะสูงครับถ้าเกิดว่าเราสามารถขยายพันธุ์เองได้เนี่ยจะทำให้ต้นทุนในการผลิตของเราเนี่ยต่ำลงนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าจะทำให้กำไรของเราเนี่ยสูงขึ้นนะครับแล้วเราก็จะมีกำไรเพื่อจะไปต่อยอดฟาร์มเราในอนาคตได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีข้อมูลที่อยากจะมาฝากเพื่อนเพียงเท่านี้นะครับซึ่งข้อมูลในการเริ่มทำฟาร์มครับซึ่งมันก็มีข้อมูลที่เยอะมากนะครับในบางครั้งผมก็มี ข้อมูลหรือว่ามีตัวอย่างบางส่วนนะครับมาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับซึ่งข้อมูลบางทีเนี่ยอาจจะเยอะมากกว่านี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย มีความสงสัยในขั้นตอนไหนนะครับ หรือว่ายังไม่เข้าใจว่าจุดนี้จะต้องทำยังไงเริ่มยังไงนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้ที่เพจ เฟซบุ๊ค ของ Smile Farm นะครับ ซึ่งเพจ เฟซบุ๊ค ของ Smile Farm เนี่ยเราก็จะมีการอัปเดตข้อมูลที่มากกว่าใน YouTube นะครับ อย่างใน YouTube เนี่ยหลักๆคือจะเป็นในเรื่องของความรู้นะครับ แต่ว่าในเพจของ Facebook เนี่ยเราก็จะมีการแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะครับ หรือว่าแชร์วิธีการทำงานต่างๆในฟาร์มเนี่ยเราก็จะแชร์ในเพจ Facebook ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปสอบถามนะครับ แล้วก็ไปติดตามดูได้นะครับว่าฟาร์มของเราเนี่ยมีวิธีการทำงานยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำวิธีการและก็แนวคิดไปปรับใช้ในฟาร์มของเพื่อนๆได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมโก้ Smile Farm และช่างภาพการ Smile Farm ก็มีข้อมูลที่อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ